วัดเจดีย์เจ็ดแถวเป็นหนึ่งในโบราณสถานที่สำคัญของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ตั้งอยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย โดยตัววัดตั้งอยู่ด้านหน้าวัดช้างล้อม หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ วัดนี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นกว่าวัดอื่นๆในเมืองศรีสัชนาลัย โดยมีเจดีย์แบบต่างๆกันมากมาย เช่น เจดีย์ประธานรูปดอกบัวตูมด้านหลังพระวิหาร ซึ่งเป็นศิลปะแบบสุโขทัยแท้ เจดีย์ลาย 26 องค์ เป็นต้น ประวัติความเป็นมาของวัดเจดีย์เจ็ดแถว ชื่อนี้เป็นชื่อที่เรียกขึ้นภายหลังโดยราษฎรในท้องถิ่น สาเหตุที่เรียก เนื่องจากพบเจดีย์จำนวนมากมายหลายแถวภายในวัด วัดเจดีย์เจ็ดแถวนี้น่าจะเป็นวัดที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งในเมืองศรีสัชนาลัย เนื่องจากเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในแนวแกนหลักของเมือง โดยดูได้จากแผนที่เมือง อีกทั้งยังมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่ราษฎรธรรมดาจะเป็นผู้สร้างขึ้น ดังปรากฏในพระราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหนังสือเที่ยวเมืองพระร่วงว่า วัดเจดีย์เจ็ดแถวนี้เป็นวัดใหญ่ เพราะฉะนั้นจำจะต้องลองสันนิษฐานดูว่าเป็นของใคร นายเทียนกล่าวว่า วัดนี้เดิมเขาเรียกว่าวัดกัญญานิมิตร เพราะว่านางพญาธิดาแห่งพระมหาธรรมราชาเป็นผู้สร้างขึ้น นายเทียนอ้างถึงหนังสือที่ไฟไหม้นั้นเป็นพยานอีก ส่วนสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงมีพระวินิจฉัยว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีความสวยงามกว่าวัดอื่นๆ อาจเป็นวัดของกษัตริย์ที่ครองเมืองนี้ และเจดีย์ลายอื่นๆ คงเป็นที่บรรจุพระอัฐของพระเจ้า อาจเป็นวัดของกษัตริย์ที่ครองเมืองนี้ และเจดีย์ลายอื่นๆ คงเป็นที่บรรจุพระอัฐของเจ้านายในราชวงศ์สุโขทัย น่าจะเป็นวัดที่บรรจุพระอัฐของเจ้านายในราชวงศ์สุโขทัยนั่นเอง ลักษณะเด่น เจดีย์ลายที่วัดเจดีย์เจ็ดแถว มีรูปแบบที่ได้รับอิทธิพลศิลปะจากที่ต่างๆ หลายแห่งเช่น ลังกาและพุกาม ด้านหลังเจดีย์ประธาน มีเจดีย์ลายที่มีลักษณะเด่น คือฐานเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมจัตุรัส ยอดเป็นทรงกลม ภายในเจดีย์มีซุ้มโถง ส่วนซุ้มโถงเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปยืนปูนปั้น มีภาพจิตรกรรมเป็นภาพอดีตพระพุทธเจ้า และเหล่าเทวดากษัตริย์ เจดีย์ลายที่มีลักษณะเด่นองค์หนึ่งเรียกว่า เจดีย์ทรงปราสาท คือซุ้มจรนำ ด้านหลังของเรือนธาตุทำเป็นซุ้มมณฑป มีเรือนยอดข้างบนสูงเป็นซุ้มทางทิศตะวันตก มีพระพุทธรูปปางนาคปกประดิษฐานอยู่ เป็นพระพุทธรูปนาคปกสมัยสุโขทัยที่สวยงามยิ่งนัก รวมทั้งหมดแล้ววัดเจดีย์เจ็ดแถวมีเจดีย์ลายและอาคารขนาดเล็กแบบต่างๆ เกินกว่า 30 องค์ สมกับที่ได้ขึ้นชื่อว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถว นอกจากนั้นยังมีกำแพงแก้วล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง ภายนอกกำแพงมีโบสถ์และบ่อน้ำ ซึ่งเดิมมีคูน้ำล้อมรอบ ทำเป็นซุ้มมณฑป มีเรือนยอดข้างบนสูงเป็นซุ้มทางทิศตะวันตก มีพระพุทธรูปปางนาคปกประดิษฐานอยู่ เป็นพระพุทธรูปนาคปกสมัยสุโขทัยที่สวยงามยิ่งนัก รวมทั้งหมดแล้ววัดเจดีย์เจ็ดแถวมีเจดีย์ลายและอาคารขนาดเล็กแบบต่างๆ เกินกว่า 30 องค์ สมกับที่ได้ขึ้นชื่อว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถว นอกจากนั้นยังมีกำแพงแก้วล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง ภายนอกกำแพงมีโบสถ์และบ่อน้ำ ซึ่งเดิมมีคูน้ำล้อมรอบ ทั้งนี้ภายในบริเวณวัดมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนำผ้าสีมาพันรอบไว้ล้อมต้นไม้อีกด้วย